ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเมืองบุรีรัมย์ เป็นหน่วยงานในสังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดบุรีรัมย์ ภายใต้การบริหารงานโดย นางสุนันท์สิทธิศาสตร์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองบุรีรัมย์พร้อมด้วยข้าราชการครูและบุคลากรกศน.อำเภอเมืองบุรีรัมย์ทั้ง เจ็ดสิบเอ็ด คน ได้ร่วมขับเคลื่อนและนำนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ นโยบายสำนักงานกศน.และนโยบายสำนักงานกศน.จังหวัดบุรีรัมย์สู่การปฏิบัติที่เกิดผลในพื้นที่อย่างเป็นรูปธรรม ด้วยวิสัยทัศน์ที่ว่าประชาชนในเขตอำเภอเมืองทุกกลุ่มทุกช่วงวัยได้รับโอกาสทางการศึกษาและการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพทั่วถึงและเท่าเทียมกัน สามารถดำรงชีวิตที่เหมาะสมมีทักษะที่จำเป็นในโลกทศวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด บนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปรัชญาคิดเป็นทำเป็นเน้นพอเพียง เอกลักษณ์พัฒนาคนพัฒนางานประสานเครือข่าย อัตลักษณ์มีความรู้คู่ความคิดมีจิตอาสา จากการนำนโยบายสู่การปฏิบัติกศน.อำเภอเมืองบุรีรัมย์ขับเคลื่อนกิจกรรมทางการศึกษาสู่พื้นที่ส่งผลให้เกิดผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนี้ หนึ่ง การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นการจัดการศึกษาให้กับประชาชนที่อยู่นอกระบบโรงเรียนและไม่จบการศึกษาภาคบังคับเพื่อยกระดับการศึกษาและพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้มีคุณธรรมจริยธรรมมีสติปัญญามีคุณภาพชีวิตที่ดีมีศักยภาพในการประกอบอาชีพและการเรียนรู้ มีจำนวนนักศึกษาที่ลงทะเบียนเรียนในหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานรวมทั้งสิ้น หกพันยี่สิบสอง คน ดังนี้ ระดับประถมศึกษา สามร้อยห้าสิบเจ็ด คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น สองพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย สองพันแปดร้อยสี่สิบสี่ คน หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ระดับปวช ห้า คน เทียบระดับการศึกษาระดับประถมศึกษา สี่ คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น สิบหก คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย สิบ คน นอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เพื่อให้เป็นไปตามมาตรฐานการศึกษา และนโยบายการพัฒนาประเทศให้กับนักศึกษา กศน.อาทิเช่น โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตนักศึกษากศน.โครงการเสริมสร้างทักษะการทำโครงงาน เพื่อการศึกษาเป็นต้น และร้อยละแปดสิบของผู้เข้าร่วมโครงการได้รับบริการการศึกษาอย่างทั่วถึง และเท่าเทียมกัน ยกระดับการศึกษาของตนเองให้สูงขึ้น สามารถเรียนรู้และแก้ปัญหาคุณภาพชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ ตามคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของสถานศึกษา สอง การจัดการศึกษาต่อเนื่อง มีจำนวนผู้รับบริการทั้งสิ้น หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ คน แยกเป็นการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสี่ คน การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด คน การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมชุมชน เก้าสิบห้า คน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หนึ่งร้อยสิบสี่ คน การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ เป็นการศึกษาเพื่อพัฒนาความรู้ความสามารถและทักษะในการประกอบอาชีพของบุคคล และกลุ่มบุคคล ซึ่งมีจุดมุ่งหมายในชีวิตที่แตกต่างกัน กศน.อำเภอเมืองบุรีรัมย์ดำเนินการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ โดยเน้นความหลากหลาย เหมาะสม ครอบคลุม มุ่งเน้น การเพิ่มพูนทักษะ Reskill พัฒนาทักษะ Upskill และการเรียนรู้ทักษะใหม่ New Skill ในรูปแบบกลุ่มสนใจ หลักสูตร สามถึงห้า ชั่วโมง อาทิเช่น การทำไข่เค็มสมุนไพร การทำปลาแดดเดียว การทำน้ำพริกกากหมู และรูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ หลักสูตร สี่สิบ ชั่วโมง อาทิเช่น วิชาชีพช่างไม้ ช่างปูน การทอผ้าพื้นเมือง เป็นต้น มีจำนวนผู้รับบริการรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสี่ คน ซึ่งเป็นการจัดการเรียนรู้ในการประกอบอาชีพที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย ร้อยละ เก้าสิบห้า ของผู้เข้าร่วมโครงการ ผ่านการฝึกอบรมตามหลักสูตรที่กำหนด ร้อยละ แปดสิบ ของผู้เข้าร่วมโครงการนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในชีวิตประจำวัน และร้อยละ ยี่สิบ ของผู้เข้าร่วมโครงการ สามารถมีรายได้จากการประกอบอาชีพตามที่ฝึกอบรม การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต เป็นการจัดกระบวนการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมความรู้ความสามารถของบุคคล เพื่อให้สามารถจัดการกับตนเองและสิ่งแวดล้อม เพื่อให้มีความสุขตามสภาพและความสงบสุข ความปลอดภัยในสังคม กศน.อำเภอเมืองบุรีรัมย์ดำเนินการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตในรูปแบบฝึกอบรมประชาชน อาทิเช่น โครงการส่งเสริมการพัฒนาทักษะชีวิตด้วยบัญชีครัวเรือน มีจำนวนผู้รับบริการรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด คน และร้อยละ เก้าสิบ ของผู้เข้าร่วมโครงการ เกิดการเรียนรู้และสามารถนำความรู้ที่ได้รับในเรื่องการรู้จักสิทธิและหน้าที่ การสร้างจิตสาธารณะ คุณธรรม จริยธรรม นำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิต การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมชุมชน เป็นการจัดการศึกษาที่บูรณาการความรู้และทักษะจากการศึกษาที่ผู้เรียนมีอยู่ หรือได้รับจากการเข้าร่วมกิจกรรมการศึกษานอกโรงเรียน โดยมีรูปแบบการเรียนรู้ที่หลากหลาย ใช้ชุมชนเป็นฐานในการพัฒนาการเรียนรู้ และทุนทางสังคมเป็นเครื่องมือในการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาสังคมและชุมชนให้มีความเข้มแข็ง สามารถพึ่งพาตนเองได้ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง และประชาชนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ตามวิถีทางการปกครองในระบอบประชาธิปไตย ตลอดจนอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดี มีการพัฒนาที่ยั่งยืน กศน.อำเภอเมืองบุรีรัมย์ดำเนินการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมชุมชน ในรูปแบบฝึกอบรมประชาชน อาทิเช่น โครงการส่งเสริมการบริหารจัดการขยะเพื่อสังคม มีจำนวนผู้รับบริการรวมทั้งสิ้น เก้าสิบห้า คน และร้อยละ เก้าสิบ ของผู้เข้าร่วมโครงการ เกิดการเรียนรู้และสามารถเลือกนำความรู้ที่ได้รับไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิต การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นการจัดการศึกษาเพื่อส่งเสริมการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้ทุกกลุ่มเป้าหมายมีทักษะการดำรงชีวิต ตลอดจนเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน พึ่งพาตนเองได้ มีความรู้ความสามารถในการบริหารจัดการชีวิตของตนเอง ให้อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข กศน.อำเภอเมืองบุรีรัมย์ดำเนินการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในรูปแบบฝึกอบรมประชาชน อาทิเช่น โครงการปลูกพืชสมุนไพรที่มีศักยภาพ ใช้เป็นอาหารป้องกันโควิด สิบเก้า มีจำนวนผู้รับบริการรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบสี่ คน และร้อยละ เก้าสิบห้า ของผู้เข้าร่วมโครงการ มีความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เกิดการเรียนรู้ และสามารถเลือกนำความรู้ที่ได้รับไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิต สาม การจัดการศึกษาตามอัธยาศัย กศน.อำเภอเมืองบุรีรัมย์ดำเนินการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย โดยมุ่งเน้นการเพิ่มพูนความรู้ พัฒนาทักษะของผู้รับบริการ ให้สามารถเลือกที่จะเรียนรู้ด้วยตนเองอย่างต่อเนื่อง ตลอดชีวิต ตามความสนใจ เหมาะสมกับความพร้อมและศักยภาพของบุคคล โดยจัดกิจกรรมในรูปแบบที่หลากหลาย ดังนี้ จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านในห้องสมุดประชาชน ห้องสมุดรถไฟ บ้านหนังสือชุมชน ห้องสมุดเคลื่อนที่ชาวตลาด ห้องสมุดเคลื่อนที่สู่ชุมชน และศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบ Co-Learning Space มีจำนวนผู้รับบริการทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า คน และร้อยละ แปดสิบ ของผู้เข้าร่วมโครงการ ได้รับโอกาสทางการศึกษาในรูปแบบการศึกษาตามอัธยาศัยที่มีคุณภาพอย่างทั่วถึงเท่าเทียม และเกิดชุมชนรักการอ่าน นอกจากนี้ กศน.อำเภอเมืองบุรีรัมย์มีเป้าหมายในการบริหารจัดการสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง เพื่อยกระดับการบริหารจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยให้มีคุณภาพ จากความมุ่งมั่นของผู้บริหารและบุคลากรกศน.อำเภอเมืองบุรีรัมย์ ส่งผลให้สถานศึกษาได้รับรางวัลเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติดังนี้ ผลงานด้านสถานศึกษา หก ตุลาคม สองห้าหกสี่ กศน.อำเภอเมืองบุรีรัมย์ได้รับรางวัลระดับดีมาก เรื่องการตรวจสอบภายในด้านเอกสารเบิกจ่ายงบประมาณ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากสำนักงานกศน.จังหวัดบุรีรัมย์ สิบห้า ตุลาคม สองห้าหกสี่ กศน.อำเภอเมืองบุรีรัมย์ได้รับการรับรองการประกันคุณภาพภายนอก พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด ด้านการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาองค์การมหาชน สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกสี่ ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกห้า กศน.อำเภอเมืองบุรีรัมย์ได้รับการรับรองมาตรฐานสถานประกอบการสถานศึกษาปลอดภัยป้องกันโรคโควิด สิบเก้า จากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงศึกษาธิการ เจ็ด มีนาคม สองห้าหกห้า กศน.อำเภอเมืองบุรีรัมย์ได้รับรางวัลดีเด่นอันดับสอง การคัดเลือกสาขาหน่วยงานสถานศึกษาประเภทกศน.ตำบลแขวงดีเด่นระดับกลุ่มจังหวัดนครชัยบุรีประจำปี สองห้าหกสี่ จากสำนักงานกศน.จังหวัดชัยภูมิประธานกลุ่มสำนักงานกศน.จังหวัดนครชัยบุรี ห้า เมษายน สองห้าหกห้า กศน.อำเภอเมืองบุรีรัมย์ได้รับรางวัลชนะเลิศการประเมินคัดเลือกกศน.ต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียมพลัส ระดับจังหวัดประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากสำนักงานกศน.จังหวัดบุรีรัมย์ ห้า กรกฎาคม สองห้าหกห้า กศน.อำเภอเมืองบุรีรัมย์ได้รับเกียรติบัตรดีเด่นรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีที่หนึ่ง จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เจ็ด กรกฎาคม สองห้าหกห้า กศน.อำเภอเมืองบุรีรัมย์ได้รับเกียรติบัตรให้การสนับสนุนการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ด้านสิ่งแวดล้อมสำหรับนักศึกษากศน.ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเภทนวัตกรรมจากขยะ ระดับพื้นที่จากศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานครราชสีมา เจ็ด กรกฎาคม สองห้าหกห้า กศน.อำเภอเมืองบุรีรัมย์ได้รับเกียรติบัตรให้การสนับสนุนการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์สำหรับนักศึกษากศน.ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้านการใช้และการอนุรักษ์พลังงานไฟฟ้าเพื่อชีวิตและสังคม จากศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานครราชสีมา ห้า กันยายน สองห้าหกห้า ห้องสมุดประชาชนจังหวัดบุรีรัมย์ได้รับรางวัลเหรียญทองแดงกิจกรรมส่งเสริมการอ่านช่องทาง Facebook Fanpage ไตรมาส สามถึงสี่ ประจำปีงบประมาณ สองห้าหกห้า จากสำนักงานกศน.จังหวัดบุรีรัมย์ แปด กันยายน สองห้าหกห้า กศน.ตำบลบัวทอง อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ได้รับโล่เกียรติคุณกศน.ตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประจำปี พศสองห้าหกห้า จากสำนักงานกศน.สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองห้าหกห้า นายวิเชียร วรรณโกสิทธิ์ ได้รับเกียรติบัตรการเข้าร่วมแสดงผลงานในกิจกรรม ครูผู้อุทิศตนเพื่อการสอน ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามโครงการประกวดเสมา ผู้มีผลงานเป็นเลิศเชิงประจักษ์หลักสูตรออนไลน์ จากชมรมพัฒนาและส่งเสริมค่าของแผ่นดิน สิบแปด มิถุนายน สองห้าหกห้า นายเสถียรบุตรสิงห์ ได้รับรางวัลบุคคลแห่งการเรียนรู้ กระทรวงศึกษาธิการ โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการเสริมสร้างศักยภาพข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ด้วยกระบวนการ Active Learning ผ่านระบบออนไลน์ ตั้งแต่ แปด กิจกรรมขึ้นไปจากกระทรวงศึกษาธิการ แปด กันยายน สองห้าหกห้า นางภัทราวดีทองเหลา นางสาวสุวรรณีเทพนภา นางสาวอรวรรณเต็นตาลำ และนางสาวลพลพรเกตชิด ได้รับมอบเข็มทองเพื่อเชิดชูเกียรติในการปฏิบัติงานกศน จากสำนักงานกศน สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ผลงานด้านผู้เรียน ยี่สิบสาม มีนาคม สองห้าหกห้า นายประสิทธิ์วงเวียน นักศึกษากศนตำบลลุมปุก ได้รับรางวัลชนะเลิศ ในการแข่งขันตอบคำถาม สารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จากสำนักงานกศนจังหวัดบุรีรัมย์ สอง เมษายน สองห้าหกห้า นายประสิทธิ์วงเวียน นักศึกษากศนอำเภอเมืองบุรีรัมย์ ได้รับคะแนนสูงสุดอันดับที่หนึ่ง ในการแข่งขันตอบคำถาม สารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น กลุ่มนครชัยบุรีจากสำนักงานกศน สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ และรางวัลต่างๆ ที่ได้รับอีกมากมาย ซึ่งสะท้อนถึงการปฏิบัติงานของบุคลากรได้ดียิ่ง กศน.อำเภอเมืองบุรีรัมย์ยังคงมุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดี มีความสุขในสังคมอย่างยั่งยืน ดังหลักการ กศน.เพื่อประชาชน กศน.ก้าวใหม่ ก้าวแห่งคุณภาพ